สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแชร์ความรู้สึกก่อนนอนนะคะ ก็มาเล่าบอกเล่าให้ฟังวันนี้ทั้งวันของแพรก็เป็นวันที่ยาวนานมาก แต่เป็นวันที่แพรมีความสุขมากๆ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย แพรตื่นตั้งแต่ห้าโมงกว่าๆนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัว ออกเดินทางจากภูเก็ตไปจังหวัดกระบี่ แพรไปจังหวัดกระบี่เพราะว่าแพรจะไปออกรถ Suzuki Swift ที่นั่นนะคะ ก็ ไปถอยน้องมาแล้วจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ เป็นหนี้สินก้อนแรกและเป็นทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิต ที่เป็นทรัพย์สินแบบเป็นชิ้นเป็นอันเนาะ ก็ทำงานมาตลอดตั้งแต่เรียนจบ ก็ภูมิใจมากค่ะ อาจจะไม่ได้เอารถมาให้ดูเพราะว่ารถมันเอาเข้ามาในห้องนอนไม่ได้เนาะแพรก็เอานี่มาให้ดูแล้วกัน เป็นกุญแจรถนะคะ น่ารักมาก แพรก็ไปถอยน้อง Swift มาเป็น Swift สีส้มนะคะ ชื่อน้องอุ่นใจมีชื่อเรียบร้อยนะคะ ก็ เอ่อ เดินทางทั้งวันเลยหลังจากเอารถปั๊บใช่ไหมคะ แพรก็ค่อยๆเตะๆมาเรื่อยๆ เพราะว่าแพรเดินทางออกนั่งรถบัสเนี่ยหกโมงครึ่ง เดินทางสามชั่วโมงกว่าๆไปถึงนู่นก็เกือบสิบโมงเช้าแล้ว แล้วก็รับรถอะไรเสร็จปั๊บ ก็ตะเวนหาของกินในตัวเมืองของกระบี่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ยาวมา เที่ยวมาเรื่อยๆ เที่ยวน้ำตกทานโบก แล้วก็มาเที่ยว สำนักสงฆ์ถ้ำตาปานที่มีจำลองดินแดนนรกสวรรค์นะคะ สนุกมาก ก็ขับรถมาบางช่วงก็แดดแรง บางช่วงก็ไม่มีแดดนะคะ แต่รถแพรไม่ได้ติดฟิล์มไง เราก็จะแบบ เออเพลียนิดนึงนะคะ แต่ก็สนุก สนุกมาก ที่ที่แพรไปออกรถที่กระบี่ เพราะว่าถ้าแพรรอรถที่ภูเก็ตเนี่ย รถจะได้อีกทีก็น่าจะเป็นต้นปีหน้า ซึ่งมันนานมากแพรรอไม่ไหวจริงๆ ก็เลย โอเค เรายอมไปออกรถที่ ที่จังหวัดกระบี่ดีกว่า ซึ่งมันก็โอเคนะ เหมือนได้ไปเที่ยวด้วย ก็วันนี้หลังจากกลับมาบ้านปั๊บแพรก็เอารถไปติดฟิล์มเลย ติดฟิล์มเสร็จปั๊บ กลับมาบ้านแป๊บนึง ระหว่างรอติดฟิล์มก็เล่นอูคูเลเล่อัดเพลง เสร็จแล้วก็ ไปเอารถ เอารถเสร็จแล้วก็ไปดูหนังเรื่อง Resident Evil นะคะ วันนี้ทั้งวันของแพรก็เลยยาวนาน และเป็นวันที่มีความสุขมากๆ ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟัง ตอนนี้แพรก็ อยากบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสออกรถในปีนี้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันได้ภาษีคืนด้วย อืม ถ้าเป็นตระกูลรถเก๋งเนี่ยรู้สึกเครื่องยนต์ไม่เกิน พันห้าร้อย นะ แต่ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยได้ได้เกือบทั้งหมด ยังไงก็ลองศึกษาดูนะคะ เพราะว่ารถแพรก็ได้เหมือนกัน ก็ดีกว่าเราไม่ได้เลยเนาะ โอเค วันนี้ก็เหนื่อยมากแล้ว ดูหน้าไปดิ ยังไม่หายเป็นแค่เป็นสิวผดผื่น มาพักนึงแล้วค่ะ หาหมอมาเป็นเดือนแล้วยังไม่หายเลย เครียดมาก แต่ว่าหลังๆก็เริ่มปลงได้แล้วค่ะ โอเค ไปนอนพักผ่อนดีกว่า สิวเผื่อสิวจะหายบ้าง โอเคนะคะ ก็ มาแชร์ความรู้สึกเนาะ ฝันดีนะคะ